สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด วันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะพามาดูรถยนต์แนะนำอีกหนึ่งคันครับด้านหลังนะเป็น Toyota Revo 4 ประตูครับเกียร์ธรรมดานะ ตัวสูงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota Revo D-CAB ครับ4ประตูนะเกียร์ธรรมดาครับเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลครับรุ่น G นะตัวท็อปครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีขาวมุก นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ โดยรอบๆนะครับยังสวยอยู่นะนี่รุ่น G ครับ ไฟไม่แตก มือจับประตูโครเมียมครับ กระจกมองข้างโครเมียม พวกนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะ เมื่อมีการซื้อขายแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการลอกออกให้พร้อมทั้งทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอกด้วยนะรวมถึงห้องเครื่องด้วยครับ เลขไมล์นะรถยนต์คันนี้ครับ 117,275 กิโลเมตรครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับ ไฟหน้านะครับ เป็นระบบออโต้นะเปิดปิดเองอัตโนมัติครับ เกียร์ ธรรมดาครับ6 สปีดนะ ระบบแอร์ครับเป็นแบบออโต้นะ วิทยุครับนี่ภายในเป็นเบาะหนังครับสีดำ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับสีดำ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับนี่เซ็นทรัลล็อกครับกระจกบานสไลด์ ออโต้ฝั่งคนขับครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับ นี่ด้านหลังครับ เบาะหนังสีดำ เพดานครับ เบาะไม่ขาดนะครับสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับมีไฟตัดหมอกให้ ได้ตัวท็อปครับ ฝากระโปรงหน้านะ ยังไม่มีรอยขยับนะครับ สีเดิมนะฝาสองฝั่งนะครับยังไม่มีรอยขยับครับ คาน เดิมๆครับ ไม่มีชนหนักนะครับ แผ่นเพจ ยังเรียบอยู่ครับ รถยังสวยๆอยู่นะครับ ยางรถยนต์นะครับเป็นยี่ห้อดันลอป เดี๋ยวขอดู อีกเส้นหนึ่ง นะครับมองไม่ชัด ยางรถยนต์นะครับเป็นปี 2020 ครับสัปดาห์ที่ 39 265ครับทับ55 265/65 R17 ครับ เป็นยางดันล็อกนะครับ ติดตั้ง แคลิบอยนะครับ เสมอหัวเก๋งนะ แคลิบอยเปิดได้นะครับด้านในนะครับ กระบะไลเนอร์นะครับติดตั้งมาให้แล้ว นี่ รถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆไม่มีชนหนักครับ ไฟท้าย นี่กล้องถอยนะครับ รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ จะเลอะนิดนึงนะ เมื่อมีการซื้อขายแล้วเดี๋ยวสปาให้เลยครับทั้งคันเลย นะ สวยๆอยู่ครับนะประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะกำลังมองหารถยนต์ Toyota Revo 4 ประตูเกียร์ธรรมดาตัวสูง อยู่นะครับตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับ ลงเล่ม ตัวแคลิบอยมีหลังคาให้เรียบร้อยนะครับลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายนะสำหรับราคานะครับรถยนต์คันนี้นะ 574,000 บาทครับ ซื้อเงินสดก็ได้ครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อเงินสดไม่คิด VAT เพิ่มนะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กครับลูกค้าที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับเส้นถนนเทพารักษ์นะติดกับข้างธนาคารกรุงเทพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ